ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีจะมาตามตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ ของท่านอาจารย์อปากน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วนะครับ ท่านอาจารย์ฝากบอกมานะครับว่า บ่น่าตัดออกนะครับเลขสองห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นยันว่ามันตัวเลขมันหลายเนาะครับเนาะเพิ่นให้มากก็คือ มีหลักสามตัวมาตัวนะครับมีสามมีสองมีหนึ่งนะครับ มีสามมีสองมีมีหนึ่งวิ่งเด่นที่สองกับหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขาที่เลขสองนะครับเนาะสายวิ่งสายรูดนะครับ เอาเลขวิ่งเพิ่นเจียงกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่ง ครับเลขวิ่ง เจียงนะครับ เอารอบนี้มาเบิ่งเลขวิ่งนะครับถ้าเลขวิ่งของท่านอาจารย์มาตัวใดนะครับ หรือว่าตัวเลขมาชนของแอดนะครับ มีโอกาสหลายเพราะว่าเซียนนาดีนี่การันตีเลยว่า ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ เก่งนะครับเป็นที่ การันตีได้นะครับเพราะว่าของท่านอาจารย์อปากน้ำตามสถิตินะครับที่เซียนนาดีทำคลิปมาตามตัวเลขแนวทางมา <coughs> หลุดบ่เกินงวดหนึงนะครับกลับขึ้นมาเขาอีกคือเก่านะครับพี่น้องซี่ ก็เลยเกิดความศรัทธาความมั่นใจในตัวของอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับรอบนี้สิมาตัวใดครับพี่น้องซี่มาลุ้นกันนะครับ ลาวพัฒนาท่านอาจารย์อปากน้ำ ครับมาลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องซี่ ผลหวยลาวบ่ได้แจ้งให้พี่น้องเขาฟังนะครับครับลาวพัฒนาออกห้าหนึ่งสอง ห้าห้าสองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้องเฮาคงสิเข้าใจนะครับเนาะคงสิรู้อยู่แล้วนะครับ ครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับ เดือนเมษายนนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง เอฟ ซี สองห้าหกเจ็ด ครับ ลาวพัฒนา ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับ ครับเพิ่นยึด ติดยึดแน่นนะครับอยู่แล้วนะครับเนาะกับลาวพัฒนา แล้วก็เพิ่นก็ส่งให้ตาทางช่องของเซียนนาดี ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ <coughs> ที่ส่งมาให้นะครับ ช่องอื่นเพิ่นบ่ได้ส่งให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ พี่น้องเฮาอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งอยู่ในช่องนะครับของ เซียนนาดีพารวยเท่านั้นเนาะครับ ครับแต่ให้อนุญาตนะครับให้เอาไปลงได้นะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์ออปากน้ำนะครับ สามตัวมาตัว ครับสามตัวมาตัวนะครับ สี่ สาม สองครับพี่น้องซี่ครับมีสี่มีสามมีสองนะครับ มาแล้วเด้อซ้ำเห็นตัว ตัวจริงของเพิ่นมาแล้วนะครับ <coughs> ครับมีสี่มีสามมีสอง ครับจับคู่นะครับ โอ้เลขเด่นของเพิ่นก่อนนะครับเด่นนะครับวิ่งเด่นนะครับ ครับวิ่งเด่นที่สี่กับสามนะครับ ครับเด่นที่สี่กับสามนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งให้ดีนะครับเลขเก่งนะครับเลขวิ่งของเพิ่น มีเห็นแท้แน่นอนนะครับ ครับจับคู่นะครับถ้ามาหลักสี่นะครับ สี่สองนะครับ สี่สาม สี่เจ็ดเอ้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับเอา มาแล้วนะครับมาเข้าตัวเด่น มาเข้าตัวเด่นของเซียนนาดีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอา บ่เป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวร่องนะครับเจ็ดสี่ ครับเจ็ดสี่นะครับมาเข้าตัวร่องของเซียนนาดีแล้วนะครับ ครับถ้ามาหลักสามนะครับ ครับถ้ามาหลักสาม เดี๋ยวเด้อพี่น้องลมพัดกระดาษปลิววันเลย ถ้ามาหลักสาม สามสอง สามสามนะครับ หวังว่าสิบ่เขียนผิดอีกรอบนี้นะครับ สามเจ็ดนะครับตัวกันนะครับมีตัวกันมาพร้อมนะครับ กันได้พี่น้องซี่กันกะเจ๊งนะครับ พี่น้องเฮาว่าตัวกันอาจจะเป็นตัวรองก็จริงนะครับแต่ว่าเพิ่น เพิ่นคัดมาแล้วนะครับเพิ่นคัดเลข ตามที่เซียนนาดี เคยคัดตัวเลขเจ้าของเนาะครับเนาะสี่สิบห้าสิบคู่คัดมาเหลืออยู่แค่เจ็ดแปดคู่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนะครับเนาะสองศูนย์กับสองเจ็ด อ่า พี่น้องที่เห็นแล้วนะครับเนาะ อืมลมลม ครับท่านอาจารย์บอกว่าเก่งทุกตัวนะครับมีโอกาสเข้าได้ทุกคู่นะครับ ครับบ่สั่นเพิ่นบ่คัดสรรมาให้เฮาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีก็สิตาม ตามอยู่ตลอดผูกมัดไว้เลยนะครับกับท่านอาจารย์อปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นวางแนวทางดีๆมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมก็ ถือว่า เป็นบุญเป็นคุณนะครับครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับส่งตัวเลขแนวทาง มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีทุกคนนะครับได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันเด้อกับลาวพัฒนา ของท่านอาจารย์อปากน้ำสวัสดีครับ